เวลาอยากไปดูหนังนะคะ คุณผู้ชมเลือกเข้าไปดูหนังที่โรงภาพยนตร์ที่ไหนกันคะ วันนี้ค่ะที่มหาวิทยาลัยศิลปากรมีการจัดกิจกรรมฉายหนังกลางแปลงนะคะ ให้เด็กๆวัยรุ่นยุคใหม่ได้มาสัมผัสกับการรับชมหนังกลางแปลงดูบ้าง ซึ่งนอกจากการฉายแล้วนะคะ ยังมีการเสวนาพูดคุยโดยพี่อุ๋ยนนทรีค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักหนังกลางแปลงมากขึ้นนะคะ แล้วก็มาสัมภาษณ์เด็ก ๆ กันดีกว่าค่ะว่า เขามีความเข้าใจกับหนังกลางแปลงในปัจจุบันว่าอย่างไรไปติดตามกันดีกว่าค่ะ
ผ้าใบผืนใหญ่เครื่องฉายหนังฟิล์มและการนั่งดูอยู่กับพื้น คือลักษณะเด่นของการดูหนังกลางแปลงที่วัยรุ่นไทยสมัยนี้เข้าใจกัน และสัมผัสถึงการดูหนังประเภทนี้ อาจเป็นเพราะด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป วัฒนธรรมการดูหนังต้องเข้าไปดูในห้าง พอเข้าห้างแล้วก็ต้องนัดไปทานข้าวและซื้อของกันกับเพื่อนๆ ส่วนกิจกรรมหนังกลางแปลงเป็นกิจกรรมไกลตัว เหมาะสำหรับชุมชน และคนที่เข้าถึงโรงภาพยนตร์ในห้างได้ยาก
อาจจะเป็นหนังที่แบบง่ายๆฮะปูเสื่อดูการซื้อของเข้ามากินกันดูแบบอะไรกันง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าคนก็เลยบอกหรือว่าบางทีจัดตามวัดหรือว่าที่ไกลๆตามต่างจังหวัดเงี้ยคนก็เลยอาจจะไปดูน้อยลงมากกว่าความสุขสบายในห้างในกรุงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
หนูคิดว่ามีเสน่ห์หนูว่าหนังกลางแปลงลักษณะนี้ไม่ต่างอะไรจากแบบดูลิเกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นการรวมผู้คนในย่านชุมชนอะไรอย่างงี้มานั่งดูหนัง กัน
นักศึกษาสองคนนี้คือส่วนหนึ่งของการจัดเทศกาลภาพยนตร์หนังกลางแปลงของมหาวิทยาลัยศิลปากร ได้เผยว่าชีวิตปกติมีการชวนไปดูหนังแต่ในห้างเท่านั้น และสำหรับกิจกรรมหนังกลางแปลงอาจเป็นกิจกรรมที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ง่ายนัก อุ๋ยนนทรีนิมิตบุตร ผู้กำกับละครและภาพยนตร์ที่เคยได้ดูหนังกลางแปลงมาตั้งแต่เด็ก มองหนังกลางแปลงเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่เป็นมากกว่าการนั่งดูหนัง แต่คือกิจกรรมหลักที่ทำให้คนกระชับความสัมพันธ์ระหว่างคนในชุมชน และคนในครอบครัวมากยิ่งขึ้น
การคัดเลือกหนังที่เป็นหนังกลางแปลงส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นหนังที่ถูกจริตกับชุมชนนะฮะคือส่วนมากจะต้องเป็นหนังที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีนะหนังที่ที่ติดเรทต่างๆเนี่ยก็ก็ก็ไม่ไม่ควรจะนำมาฉายในหนังกลางแปลงอยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อนไม่ควรแต่มีป่ะคะ
ตอนเด็กๆก็มีตอนผมเด็กๆก็มีมีมีบ้างมีบ้างคือคือผมเชื่อว่าไม่ใช่ความตั้งใจของของคนฉายหรอกฮะแต่มันเป็นมันเป็นมันเป็นเพราะว่าหนังสมัยก่อนเนี่ยเรามีครบทุกรสจริงๆนะฮะเรามีทั้งบู๊มีทั้งรักมีทั้งตลกแล้วก็มีมีมีฉากอีโรติกอยู่ในหนังวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่งในการดูหนังนะซึ่งผมชอบผมชอบมากการได้ดูกับชุมชนเพื่อนบ้านครอบครัวนะมานั่งดูกันเอากับข้าวมานั่งกินกันเอาขนมมาเอาเอาน้ำเอาอะไรมานั่งกินกันแล้วก็มันมีความอิสระในการนั่งดูคุณจะพูดคุยก็ได้คุณจะทำอะไรก็ได้ในการดูหนังกลางแปลงมันไม่เหมือนกับโรงหนังที่ที่ค่อนข้างจะ fix มีมีมารยาทในการดูหนังค่อนข้างชัดเจนเราเคยพูดกับเรื่องนี้หลายหนแล้วเราจะควบคุมมันยังไงเพราะว่าเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกอย่างต้อง เบื้องต้นเลยต้องเป็นวิจารณญาณของผู้ที่เลือกหนังมาฉายว่าเขาควรจะรู้ว่าอย่างฉายในวัดเนี่ยเรื่องบางเรื่องก็ไม่ควรจะเล่าแล้วล่ะเรื่องบางเรื่องก็ไม่ควรจะฉายแล้วในวัดแต่ถ้าเป็นความบันเทิงแบบอย่างเงี้ยอย่าง Lion King อย่าง Jurassic Park เงี้ยผมว่ามันมันเป็นมันเป็นหนังที่ entertain คนดูอะ
หนังกลางแปลงไม่ได้ทำหน้าที่แค่การสร้างความบันเทิงให้กับคนดู แต่ยังเป็นกิจกรรมที่สามารถกระชับความสัมพันธ์คนในชุมชนและครอบครัวได้ อีกทั้งยังเป็นกิจกรรมหลักที่ใช้ในการแก้บนตามวัดจีนได้อีกด้วย คุณสมบัติหลักเหล่านี้ของหนังกลางแปลงทำให้ตอบข้อสงสัยได้อย่างชัดเจนว่าทำไมหนังกลางแปลงยังอยู่คู่สังคมไทยมาได้เนิ่นนาน แม้หนังโรงใหญ่ที่เต็มไปด้วยความหรูหราทันสมัยจะขยายตัวมากขึ้นก็ตาม ลับทวิประกอบผลถ่ายภาพทิตาภาสิริพิพัฒน์ คมชัดลึกทีวี รายงานค่ะ
ใช่ซิมบาแต่ลูกต้องเข้าใจ